โอเคก็สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็ เอ้ย วันนี้ผมก็ได้มา เอ่อ cast DragonNest แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนแนวบ้างนะครับ ก็มา cast เล่นๆดูกันนะ ก็อาจจะดู lag ๆหน่อยนึงนะ พอดีคอมก็กาก อยู่เหมือนกันนะฮะ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมแนวทำ quest เอาไปเรื่อยๆ ทุย เกมนี้ก็เป็นเกมแนว quest ทำ quest ไปเรื่อยๆนะ ทำไมผมพูดติดอ่างจังเลยก็ไม่รู้นะครับ ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกวิธีดูการทำ quest ของเกมนี้กันนะครับ ก็คือ บนหน้าจอทางละ เฮ้ย บนหน้าจอทางด้านขวานะ เขาจะมีเอ่อ quest บอกใช่ไหมฮะ ก็ก็มีลูกศรนะ ผมหันไปทางนี้ครับ มันก็ให้กลับหลังนะ แล้วก็หันตามมันไปครับ มันให้ไปไหนแล้วก็ตามไปเรื่อยๆครับ วิธีทำ quest นะ ก็ทำง่ายอยู่เหมือนกันนะ เกมนี้ quest ก็เลยมาเล่น cast cast ให้ดูกันนะครับ วันนี้ โอ้ย อ๋อ แล้วมันปกติมันจะมีให้เอ่อผู้ชายคนนี้ให้กดนะ ตรงนี้นะ ก็กดกดไปนะ พอดีผมมาลองมาเล่นดูก่อนแล้ว quest นี้ มันก็เลยเออให้ผม เคลียร์ map นี้ได้นะ ก็สู้ไปเรื่อย สู้ไปเรื่อยเลยครับ กดตัว F เพื่อเก็บของนะ หลายๆคนเล่นก็อาจจะรู้แล้วนะ ผมบอกคนที่ยังไม่รู้นะ โอเค ก็ เออ ไอ้มอนอย่างนี้ก็เป็นมอนตัวกากๆนะฮะคือขวาตอนมันนอนจะเป็นการสองนะ โอเค ไอ้มอนพวกนี้ก็กะโหลกหมาอยู่นะ ยังสู้ไม่ได้เลยฮะ เราโหดกว่าเยอะเลยครับ อ๋อ แล้วเวลาเราสู้เสร็จประตูจะเปิดไปนะ ก็เหมือน Grand Chase เลยฮะ แต่ภาพสวยกว่าเยอะเลยฮะ Grand Chase แม่งภาพเน่านะ ก็เล่นเล่นไปนะ เอาให้แม่งเวลสี่สิบไปเลยฮะ ผมก็จะ cast cast ไปเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเอ่อโปรเจกต์ Minecraft มาด้วยนะฮะ ก็ไม่ได้มี ก็ <laughs> เกมที่ไร้สาระที่สุด ทุย เกมที่ไร้สาระที่สุดในตอนนี้ก็คือเพนพิซซอมบี้ของผมเลยนะฮะ ที่เอามาลงนะ ก็เออ เออช่างแม่งเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงผมเบาหรือเปล่า ก็เล่นๆไปครับ เรื่อยๆฮะ ตาม step ฮะ เจออะไรเก็บหมดนะ เราต้องโด้ฮะ โอ้โห โอ้โห มันมากครับ ฟันอย่างเดียว อู้หูมีศอกด้วยครับ ผมก็เลย เอ้ย ทุย ผมก็ลองมาเล่นก่อน อะไรวะ ไอ้ เฮ้ย มีอะไรด้วยวะ ขึ้นมาทำไมวะ เฮ้ย เราเก็บ ทำไมของเราใส่ไม่ได้วะ ดูดิ อ๋อ ใส่ได้ครับ แต่ต้องเวลห้านะครับ โอ้โห ลำบากเลยครับทีนี้ แม่ ก็เรื่อยๆเลยครับ จริงๆ อ๋อ เราก็มาถึงบอสแล้วนะครับ ก็เสียง เสียงแม่งดังว่ะ เกมอะ ทั้งแม่ง โอ้โห แม่ง เอ้ย มี skill ด้วยว่ะ ผมลืม เอ้ย โอ้โห แม่ง ทำไมบอสกากจังวะ โอ้พอเลเวลสามนะโอ้โหเนี่ย อีวัวเนย ในเรื่องเลยมึงเจอท่ากูไปหน่อยเอื้อมึงหลบทำไมวะ มึงหลบแล้วเหรอ มึงหลบไปไหน โอ้เป็นไงโหแบบเดียวจบอ่ะ คนเทพเล่นก็อย่างนี้นะครับ ล้อเล่นครับล้อเล่น เอื้อ เอื้อ ไม่หลับไป เอื้อ อ๋อมี quest นะครับ อ๋อแล้วให้ขอเก็บเงินนะครับตอนนี้บ้านจนนะครับ ก็เก็บเก็บไปก่อนนะครับก็ตอนนี้ก็ อันที่รู้กันนะเมื่อกี้ขึ้นเลเวลสองแล้วนะฮะ ก็เรื่อยๆนะ ส่วนนี้ก็เป็นเอ่อภายในเวลาห้าวินาทีนะให้กดอันไหนก็ได้นะ โอ้ นี้ผมเลือกอันสามดีกว่านะ ไม่รู้มันเอาไปทำอะไรได้เหมือนกันนะผมก็ไม่ อุ้ยผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ เก็บไก่ครับก็ขอเบาเสียงอะไรกันนะเสียงมันอาจจะดังไปหน่อยนึงนะหมายถึงเสียงเกมนะ โอเค อย่าคิดอะไรไปไกลโน่นนะ ก็ไปหานี่กันนะฮะก็เป็นการจบ quest นี้นะฮะ
กกกำลังลาดตระเวนอยู่ อะไรผิดปกติข้าข้าข้าไม่ได้ทำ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 อะไรอยู่เลยนะ
เออกูรู้มึงหลบมึงหลบอยู่ไงมึงไม่ทำอะไรอยู่แต่มึงหลบอยู่ไงเออ อุ้ยได้ของนะครับ
ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก
เออคุยกับอิวิตอ๋อ เอฟ สิบสอง เมื่อออก dungeon นะครับโอ้ อะไรวะออกไปเมืองนะครับไปเมือง ผมมั่วนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เออ อ๋อกลับไปแล้ว ก็มาเมืองก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับก็ตามลูกเสือทุยตามลูกศรแม่งไปเลยนะตรงตรงมุมหัวหน้าจอนะ ก็เรื่อยๆเอ้ยเมื่อกี้ผมได้ของมาเฮ้ยไปนะอ๋อกด E เพื่อเป็นการวิ่งวิ่งค้างนะฮะ ของเวลห้าแก อ๋อนี่ของเวลสามครับนี่เวลสาม เอออันนี้คืออะไรวะ อ๋อค้อนนะ อ๋อขวานนะไม่เอาอะดาบเท่สุดแล้ว โอเคก็มาคุยกับไอ้เฮียนี่นะโอเค
เรากำลังหาคนที่จะมาช่วยกันรักษาความปลอดภัย
ก็ ขึ้นมาใหม่วันเนี้ย อ๋อ quest ของเวลสามแล้วนะฮะกดไปเลยอ่ะเราก็ตามลูกศรแล้วก็สู้อย่างเดียวนะหน้าที่หลักครับ
กรุณารักษาตัวด้วย
โอเค นี่ใครวะ
ถ้ามีเรื่องอยากจะพูดกับข้าก็ว่ามาได้เลย
อืมกูไม่มีเรื่องจะพูดกับมึงเหรอครับ เขาชื่อแหลมอ่ะ โอ้โหเร็วๆ
เตรียมตัวสำหรับการเรียนเทคนิคใหม่ๆแล้วใช่ไหม
คิวที่อะไรวะ เรียนเด ทำไมไม่เรียนวะ ช่างแม่งเลยครับเดี๋ยวค่อยมาเรียน
การเรียนรู้วิชาอาจจะเหนื่อย แต่เมื่อได้เรียนรู้ไปแล้วก็ยากที่จะลืม
คุยกับเฮียอะไรอีกครับเนี่ย กดกดแท็บนะฮะแท็บเป็นเพื่อเป็นการเก็บอาวุธเพื่อเราจะได้วิ่งเร็วมากขึ้นนะ ก็หลายคนก็รู้กันแล้วล่ะ เฮ้อ ลงครับ วันนี้ก็ ไม่รู้ว่ะ เล่นไปเถอะ ก็ อะไรมั้งวะเนี่ย กลับไป โอเคก็มาคุยกับ ไอ ไอ คุยกับเอ้า สู้อีกแล้วเหรอครับ มาให้คุยกับใครฮะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ อู้ เอาแม่งเอ้ย เฮ้ย ไอบอสด่านแรกนี่หว่า มาทำไมวะ เออ เป็นไง โอ้ เจอคอมโบอะคอมโบ หลับเลยครับ เอาไม่หลับครับ เป็นไงครับ สุดประหลับนะ เจอคอมโบสุดโหด โอ้เราก็เวลสามมาแล้วนะครับ ก็เรื่อยๆแล้ว เออ ถีบแม่ง ถีบแม่งเลย ไอ้ที่นี่เอาไว้ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย แม่งเห็นได้เยอะจังเลย เก็บแม่ง เก็บแม่ง โอ้ยิกครับยิก เอฟยิกครับตอนนี้ เฮ้ย เมื่อกี้ทำอะไรได้วะ พุ่งเหรอ ตัวอะไรวะ มีอยู่สองครั้ง อ๋อ อ้าว อะไรวะ โอ้ อ๋อ อ๋อ ผมรู้แล้ว โอ้ย อืม แบ็คแมนนะ แบ็คแมน แบ็คแมน เฮ้ย ทำไมดาบมันฟันแรงจังวะ หรือว่าเราโหดวะ อ๋อ เล่นกับคนโหดก็อย่างนี้เหรอ เพิ่งรู้ เล่นตัดไฟอ่ะ ตัวที่อะไรเขียวๆเนี่ยปีศาจอะ ฮะ เล่นนวมอีกแล้ว เอาไว้ต่อยใครวะ อู้แอปเปิลนะ โอ้โห ตังพ่องหนึ่งบาทเหรอไอ้สัตว์ เฮีย เอายามาแดกก่อนนี้ อ๋อ รู้สึกว่าจะเพิ่มการโจมตีนะฮะ ยานี้ ไปทางไหนต่อวะ อ๋อ ตรงนี้นะฮะ เอาเก็บดาบก่อนเฮ้ย ไม่เอาเลย เดี๋ยวแม่งโผล่มา ก็เรื่อยๆเลยครับ อือหือ โอ้ ไอ้อ้วนสองตัวเลยครับ ไอ้อ้วนต้องเจอคอมโบนะ โอ้โห ตายแล้วเป็นไง อื้อ อ้วนแม่งกากนะฮะ กากเข้าไส้เลยครับ แม่งเล่นไอ้อ้วนมาแล้ว อื้อ อะไรมึง มึงมา ไล่ล่าอะไรแถวนี้ โอ้โห แม่งเอ้ย อู้ ได้อะไรไม่รู้นะ สีเขียวๆนะ เดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนนั่นแหละ เพื่อนแม่งก็เล่น สีเขียวมันคือที่อะไรไม่รู้นะ ตอนนี้ครับ เราเจออะไรเราต้องโด้ไปให้หมดนะ เฮ้ย อะไรวะ โห แม่งมีแต่ของใส่ไม่ได้ เอ้ย เฮ้ยเอ้ย โว้ย เฮ้ย แป๊บนึงเราเวลสามแล้วนี่ว่ะ ใส่ ใส่ไปครับ อะไรวะ เวลสี่นะ เนี่ย เวลห้า โอ้ เฮ้ย ถ้าใส่ไม่ได้นะ เสียเวลาให้กูเก็บชุดนี้เลย เฮ้ยขาไก่ครับ อันนี้ใส่ได้นี่หว่า ก็อันนี้ก็ใส่ได้นะครับโหต้องเวลห้านะครับโอ้โหไปเลยครับ โอเค ตามรอยนะฮะเรื่อยๆนะ เฮ้ย ถึงบอสยังวะ อ๋อในสุดเราก็มาถึงบอสแล้วนะ แม่ง บอสแม่งน่าเกลียดมากเลยอ่ะแม่งเหลือ เออเอ้ยไม่โดน มึงหลบหาแม่งเหรอ เออไม่งคำหยาบเยอะไปหน่อยเว้ย ก็พยายามจะไม่พูดแล้วกันนะ พยายามนะฮะ เอ้ยมึงจะตีกูเหรอ ก็อาจจะมีมึงกูมั่งนะเอ้ยอะไรวะ เอ้ยลุกดิ ตายแล้วเหรออ๋อ เออโอ้โหบอสแม่งกากเหมือนเดิมเลยว่ะโอ้ใช้ไม่ได้เลย แม่งเลยโอ้คอนซิตี้ทะอย่าง ตีกูทำไมวะอะเหี้ยแม่ง เออครับ เออเดี๋ยวสำหรับเกมนี้นะผมก็อาจ อาจจะมีเติมมั่งนะใช้คำว่าอ่านนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเติมหรือเปล่า ถ้าเติมก็ต้องถามเพื่อนว่าทำอะไรได้นะ เพื่อมันจะได้ของดีนะ เพื่อนแม่งก็เวลสามแปดแล้วนะ แม่งเล่นไปได้ไงไม่รู้นะฮะ ตามรอยครับตอนเนี้ย อืม ไอช่วงที่แม่งตันสี่สิบมันจะเป็นโอกาสของเรานะให้มันตันนะทำแม่งให้ทันนะ เฮ้ยมันให้คุยกับใครวะ โกบิน ไอ้เหี้ย
โลเซ่โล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 เซ่หาหาย
ไอคนเดิมเมื่อวันเนี้ยไอสัตว์เอ้ย
หายไปไหนกันนะ
แม่งเอาแต่โรเซ่โรเซ่ ได้อะไรมาวะ
มาไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก
กูไม่ได้ห่วงมึงเลยอ่ะ มึงแม่งพูดเพทุยแม่งพูดเองเออเองนะผมก็ไม่ได้ห่วงอะไรแม่งเลยนะ โอ้คันว่ะ โอ้ย โอเคนะ ก็ อีเหี้ยมดมาไงวะ โอ้โทษครับมีคำหยาบไปแล้ว ขออภัยเป็นอย่างสูงนะจะพยายามไม่พูดแล้วกันนะ ก็ตามลูกศรไปเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ยมีอะไรบ้างนะ
โรเซ่กำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนกันนะ
ไอ้นี่ก็โรเซ่อีกแล้วเหรอ โอ้เราเวลสี่แล้วนะ
หากท่านได้ข่าวคราวของโรเซ่ช่วยกรุณาบอกข้าด้วย
เฮ้ยอันนี้ใส่ได้แล้วเว้ยเวลสี่ อ๋อ เวลห้าอีกแล้ว รวมรวมเวลห้าเวลหก แม่งต้องเวลห้าหมดเลยนี่หว่าโอ้ คุยใครต่อวะอ๋อนี่ ไอ้ทำไมครับลุง ลุงไอ้ทำไมครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไว้เจอกันคราวหน้า
ไม่อะผมทำ quest เอออีกเลย
หากท่านได้ข่าวคราวของโรเซ่ช่วยกรุณาบอกข้าด้วย
อืม สงสัยโรเซ่ต้องเป็นผู้หญิงผมแดงตอนแรกแน่เลยนะฮะ ก็ไม่แน่ใจเห็นแม่งพูดแต่โรเซ่โรเซ่ คือใครวะเนี่ย
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ผมถามเกี่ยวกับโรเซ่นะครับ ใช่ป่าวะ นี่แน่เลยโหโรเซ่
ไว้พบกันใหม่คราวหน้า
เมื่อกี้ได้อะไรมาวะ โอ้ โอเคมาต่อเลยครับ โอ้ย คุยไอ้นี่อีกแหละ
เราจะต้องรักษาความปลอดภัยของเมืองแพรรี่ไว้ให้ได้
เออมึงมีคนตั้งเยอะมึงจะห่วงอะไรอีกล่ะ
เราจะสู้จนกว่าความสงบสุขของหมู่บ้านจะกลับมาอีกครั้ง
อืมผมคนเดียวก็ไหวแล้วมั้งแม่งกากกัน หายเลย พวกมอนน่ะ เอื้อโดนทันหลังเข้าครับอ้าวไอสัตว์ไม่เข้าวะ มีคำหยาบอยู่แล้ว มันไม่ดี ชาวดอลฟอเรส หนีจาก แคท หนีจากคาทาโคม คืออะไรวะ อะไรคือคาทาโคมวะ นี่เหรอ เวลห้าเฮียอะไร โอ้ยอีกสองเปอร์เองมึงให้กูหน่อยดิ โอ้ย เออ เออเล่นเล่นไปเถอะครับแม่งเสียเวลาวะ เกมอะไรวะเนี่ยแม่งเวลห้า โหยสองเปอร์กูจะเวลห้าแล้วโอ้มาทำไมกูมากูหงุดหงิดอยู่เนี่ย ไอ้สัตว์เออ ฟันแม่งเลย เฮ้ยอะไรมึง อ่าอ่าอะไร ถีบแม่งเลย เอื้อ ศอกอ้าวไม่ศอกวะ โอ้คันธนูเราไม่ได้เล่นสายธนูนะ ไอสายธนูนี่ผมไม่อยากเล่นนะผมชอบเล่นสายยิงไกลนะแต่ว่าแม่งเป็นตัวผู้หญิงนะ ก็เลย กิ้วเลยนะ คำราชาศัพท์ด้วย อ่า เฮ้ยกองกองอะไรวะ เก็บอาวุธด้วยครับ กูรอเล่น กดอะไรเปิดวะ ซ้ายครับอ๋อไม่ของดีครับเก็บแม่งหมดครับอืมยิกแล้วครับ F ยิกแล้วครับ เฮ้ยไม่หมดสักทีวะ อ๋อหมดแหละ กด E เดินค้างไปก่อนครับเราจะกดตัว I ดูเฮียมครับไม่ได้ ผมวันนี้ก็ขอเวลห้าพอนะฮะ <laughs> ไม่ไหวแล้วฮะมีงานต้องทำอีกนะต้องอ่านหนังสืออีกนะ นี่ โอเคครับ เอื้อ เอาแค่สองแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะขอพอก่อนนะครับ ไม่ไหวจริงๆครับ เดี๋ยวแม่ก็ขึ้นมาบ่นอีก <laughs> เฮ้ยนวมอะไรวะเก็บเก็บ เออ โอ้ยเฮียไม่เลือดอยู่แค่นั้นวะน่า เอาเลือดกูมา สัตว์ลงไปดิไอ้เหี้ยทำไมของมันเต็มคลังไวจังวะเฮ้ย แป๊บนึงครับ กี่ครั้งครับ ของเต็มคลังโคตรไวเลยอะดูเลยครับ ไอ้เหี้ยนี่เวลสามกูใส่ไปแล้วทิ้งไปเลย แม่เต็มคลังไวจริงๆแหละ มาครับ ก็เปิดด้วยท่าสองครับแล้วกรอบ แล้วเปิด เฮ้ย โอ้ ใต้หนึ่งตัวนี้เราถึงบูเราก็เวลห้าแล้วนะครับ เออเราก็สับยิกเลยครับ เพื่อให้จบแบบนี้เร็วๆนะ เออ เรื่อยๆเลย โอ้แม่งจบแหละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมขอใส่ของเวลห้าก่อนครับ ใส่ไหนวะ เอ้า นี่มั้ง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ้าวมันใส่ตรงไหนอะอ๋อ โอ้ยก็ควายงั้นนานเฮ้ยดาบใหม่ครับ อันเก่าทิ้งไปเลยแม่งกระโหลกหมานะครับ ก็ปุ๊บ นี่อะไรวะ เฮ้ยทำไมนวมมีสามอันแล้ววะเนี่ย เอื้อ อันนี้ใส่ถุงมือไปนะครับ เวลห้าครับ มันก็เวลห้านี่หว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้หมวกนะ ก็ มีแล้วเนี้ย อันนี้ก็เวลห้านะใส่ไปเลยอะ เสื้อเวลห้านะฮะ เออนี่เวลรองเท้าเวลห้า หมวกหมวกใส่ไปแล้วนี่หว่า บอกเอ้ยอ๋อไปไหนวะ ก็ เก็บเก็บของกัน จะไม่เก็บอาวุธอื่นแล้วครับ เออ โอ้เป็นไงครับเลือดเลือดแปดร้อยเองเหรอ อืม สงสัยต้องไปปล้นเพื่อนแถวนี้แล้วเกมนี้ เออ เออเออเกมนี้ก่อน เออ เออ เอ้ยอ้าว เออ โอ้แม่งจะตายแล้วโอ้โหเป็นไง ทีนะครับเรียบร้อยแล้วครับหันครับ โอ้โหว่ามีท่าสามนี่ยาวเลยครับเนี่ยเพราะมันไปได้ไกล เออ เอออ้าว เออ ก็เลยไป อืมจะยาวก็ไม่ได้ เฮ้ย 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 หลอกให้มันเขวนะ หลอกให้มันเขวอะเออให้มันงงอะ กูทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็ จบแล้ว ผมไม่เป็นไรวะ เฮ้ยมึงผมเก็บแบนไม่เป็นไรมา ไปดิ โอ้ย เวลสามนี่ไม่ต้องการแล้วนะฮะ อืม เป็นร้อยยิบอ๋อ อัพแล้วครับ เอส เอส นะ โห เซียนเล่นก็อย่างเงี้ยครับ ผม อันนี้กล่องทองฮะ ผมรู้ ตาทิพย์ครับ เอ้า อะไรวะ เอาไป เอาไป ออก dungeon แล้วแม่งเอ้ย เราต้องไปทางเข้า dungeon นะ เพราะ dungeon ต่อไปมัน อยู่ตรงนี้เลยนะ อ้าว อ๋อ อยู่นี่นะ เอ้ย สำหรับวันนี้ผมก็พอก่อนนะ แม่ง ขี้เกียจแล้ว ต้องอ่านหนังสือ ไม่ได้ขี้เกียจละ กลัวบ่นนะ รำคาญนะ โอเค แค่นี้นะ บ๊ายบาย